สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ภายใต้การนำของนางมารศรีใจรังสี เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้มอบหมายนโยบาย เพื่อยกระดับการให้บริการ สู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก ได้ขับเคลื่อนสำนักงานประกันสังคม ให้เป็นองค์กรที่ยอมรับ เชื่อมั่น ไว้วางใจ ในการสร้างหลักประกันความมั่นคง ในการดำรงชีวิตตามแนวคิด SSO Trust บริหารงานโดยนางจริยากาวิวเครือ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนประกันสังคมจังหวัดแพร่ มีภารกิจเกี่ยวกับการบริการงานประกันสังคม และงานกองทุนเงินทดแทน มีบุคลากรจำนวน 38 คน มีสถานประกอบการในความรับผิดชอบ 1,805 แห่ง มีผู้ประกันตน 71,001 ราย พื้นที่ให้บริการครอบคลุม 8 อำเภอ มีวิสัยทัศน์ การประกันสังคมเด่น เป็นหนึ่งด้านบริการ สร้างความสุขให้กับแรงงานทุกช่วงวัย ตามพันธกิจ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ มีการออกแบบอาคารสถานที่ ออกแบบระบบงานบริการ จัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมต่อการบริการ นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาให้บริการ ผู้รับบริการสามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งของสำนักงานผ่านแอปพลิเคชัน Google Map จัดให้มีเกณฑ์ด้านกายภาพให้ครบถ้วน จัดเตรียมสถานที่เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้ง่ายและสะดวก มีระบบขนส่งสาธารณะ มีป้ายสัญลักษณ์ บอกทิศทางชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถคนพิการ มีช่องทางบริการสำหรับผู้พิการ ห้องน้ำผู้พิการ และรถเข็นวีลแชร์ให้บริการ โดยเปิดให้บริการไม่หยุดพักเที่ยง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ ยังให้ความสำคัญเรื่องการจัดการขยะและพลังงาน มีการปลูกต้นไม้สร้างพื้นที่สีเขียว และสร้างความร่มรื่น มีการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์บริเวณด้านหน้าอาคาร เพื่อให้แสงสว่างในตอนกลางคืน มีการลดการใช้กระดาษ โดยรณรงค์ให้ใช้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ในส่วนของการให้บริการ ผู้รับบริการสามารถกดคิวด้วยตนเอง และเมื่อรับบริการแล้ว สามารถประเมินความพึงพอใจ ผ่านระบบ QR Code สำนักงานได้สำรวจความพึงพอใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลมาปรับปรุงบริการ และตอบสนองความต้องการ ความคาดหวังของผู้รับบริการให้ดีที่สุด มีการปรับปรุงเพิ่มแสงสว่างให้เพียงพอ และจัดทำป้ายเตือน ระวังจุดอันตรายในจุดต่างๆ เพิ่มช่องทางการชำระเงิน ในส่วนของเงินสมทบค้างชำระ และเงินเกินสิทธิ์ ทั้งนี้ผลสำรวจจากบริษัทซูเปอร์โพลจำกัด ในปี 2567 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ ได้รับคะแนนความพึงพอใจ ภาพรวมจากผู้รับบริการ คิดเป็นร้อยละ 96.77
เจ้าหน้าที่ประกันสังคม ท่านได้ แนะนำดีมากเลยครับ ซึ่ง กับผม รู้สึกประทับใจมากครับในการบริการ
และเพื่อให้ผู้ประกันตนเข้าถึงบริการที่สะดวก รวดเร็ว ลดภาระ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่มีช่องทางออนไลน์ให้บริการ เช่น นำส่งข้อมูลเงินสมทบผ่านระบบ e-service ชำระเงินสมทบผ่านระบบ e-payment ขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนผ่านระบบ e-self service และพิมพ์ใบเสร็จรับเงินผ่านระบบ e-receipt เป็นต้น ให้บริการตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตนผ่าน Line @SSO ไทย และแอปพลิเคชัน SSO Plus มีระบบการจองคิวออนไลน์ ในการให้บริการเกี่ยวกับการขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพและกรณีตาย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมในการนำนวัตกรรมการปักหมุดบ้านผู้ทุพพลภาพ จัดทำข้อมูลผู้ทุพพลภาพเป็นหนังสืออีบุ๊ก การจัดคาราวานเยี่ยมผู้ทุพพลภาพ ณ ที่พักอาศัย และการดูแลผู้ประกันตนทุพพลภาพทางวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชัน LINE จากการดำเนินงานที่มุ่งเน้นการพัฒนาการให้บริการที่เป็นเลิศ สร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ประกันตนอย่างต่อเนื่อง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ ทั้งในระดับประเทศและระดับจังหวัด ประกอบด้วย ได้รับการรับรองให้เป็นศูนย์ราชการสะดวก ระดับพื้นฐานเมื่อปี พ.ศ. 2565 และได้รับรางวัลเกี่ยวกับการออกแบบอาคารที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการและทุกคน รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น เกียรติบัตรทำกิจกรรมเพื่อสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ และเป็นหน่วยงานร่วมขับเคลื่อนและสนับสนุนในจังหวัดเป็นต้น สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแพร่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนางานด้วยเทคโนโลยี สู่องค์กรแห่งนวัตกรรม พัฒนาการให้บริการให้มีมาตรฐานสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย และยกระดับคุณภาพการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกให้มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนต่อไป